มาเริ่มกันเลยนะครับ วงการวอลเลย์บอลหญิงไทยช่วงนี้คือแบบเดือดมาก มีเรื่องให้คุยเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องที่เราจะได้เป็นเจ้าภาพจัดชิงแชมป์โลกปีหน้า โห
แล้วโค้ชออตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรก็กลับมาคุมทีมอีกครั้ง ในรอบตั้ง แปด ปีน่ะ
อือหือ ใช่เลยค่ะ แล้วก็เรื่อง VNL ล่าสุด Volleyball Nations League ที่แบบลุ้นกันจนหัวใจจะวาย
วันนี้เราจะมาดูกันหน่อยครับว่าสถานการณ์ทีมสาวไทยตอนนี้เป็นยังไง มีอะไรน่าสนใจบ้าง จากข้อมูลที่เราไปเอ่อรวบรวมมา
ค่ะ ก็มีทั้งจากข่าวไทย พี บี เอส เนาะ ข้อมูลเรื่องทีมชาติ การแข่งชิงแชมป์โลกจากวิกิพีเดีย
ครับ แล้วก็มีบทวิเคราะห์จาก YouTube ช่อง Big Champ เอฟ ซี กับไทยรัฐสปอร์ตด้วย
ใช่ค่ะ มุมมองจากในเน็ตอย่างพันทิปหรือ True ไอ ดี ก็มีเหมือนกัน เป้าหมายเราก็คือมาดูกันชัดๆ ว่าทางเดินข้างหน้าของทีมจะเป็นยังไงต่อ
เอาเรื่องแรกเลย เรื่องใหญ่สุดๆ การกลับมาของโค้ชออตครับ ในรอบ แปด ปีเลยนะ ไทย พี บี เอส บอกว่ากลับมาพร้อมเป้าหมายใหญ่เลย
ใช่ค่ะ โค้ชออสประกาศชัดเลยว่าต้องพาทีมไทยติดท็อป สิบ ของโลกให้ได้
ท็อป สิบ โห ฟังแล้วฮึกเหิมนะ เอาสิ สู้ๆ
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะดึงประสบการณ์ระดับโลกกลับมาในช่วงก่อนทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่เราจะเป็นเจ้าภาพพอดีเลย
อืม แต่พอดูผลงาน VNL ล่าสุดนี้มันก็ท้าทายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าท้าทาย การจะไปถึงท็อป สิบ มันต้องพัฒนาหลายอย่างเลย ทั้งความสม่ำเสมอ การแก้จุดอ่อนเดิม
ครับ แล้วการรับมือกับทีมระดับโลกแข็งๆอีก
ๆ ใช่ค่ะ แต่การมีโค้ชออตที่ประสบการณ์สูงกลับมา ก็น่าจะช่วยเรื่องแท็กติก สร้างความเชื่อมั่นได้ แต่ก็คงต้องให้เวลาโค้ชปรับจูนกับทีมพอสมควรเหมือนกัน
แล้วเรื่องที่เราเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับ อันนี้ก็น่าตื่นเต้นไม่แพ้กัน
โอ้โห อันนี้สำคัญมากค่ะ ข้อมูลจากวิกิพีเดียบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้จัดวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก
จริงดิ ครั้งแรกเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ไทยได้จัดกีฬาทีมโอลิมปิกรายการชิงแชมป์โลกระดับซีเนียร์ด้วย
สุดยอด
กำหนดการก็ ยี่สิบสอง สิงหาถึง เจ็ด กันยาปี สองพันยี่สิบห้า รูปแบบใหม่มี สามสิบสอง ทีมน่ะ แล้วจัดตั้ง สี่ เมืองเลยนะ กรุงเทพ โคราช เชียงใหม่ ภูเก็ต
โอ้โห จัดเต็มสี่เมือง น่าไปดูทุกสนามเลย แสดงว่าทั่วโลกจะได้เห็นศักยภาพไทยเราเต็มที่เลยนะเนี่ย
ค่ะ แล้วไทยเราได้สิทธิ์เข้ารอบในฐานะเจ้าภาพด้วยนะ ทำให้เวียดนามก็ได้สิทธิ์แข่งครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยเลย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ส่วนผลจับสลากไทยเราอยู่กลุ่ม A ค่ะ เจอเนเธอร์แลนด์ สวีเดน อียิปต์ แข่งที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
จัดที่หัวหมากนี่เดินทางสะดวกเลย แต่ก่อนจะถึงวันนั้นนะ ย้อนไปดู VNL ล่าสุดนี่ ลุ้นกันเหงื่อตกเลยครับ
ใช่เลยค่ะ VNL สองพันยี่สิบห้า นี่แบบหวุดหวิดมาก แข่ง สิบสอง นัด ชนะแค่ หนึ่ง แพ้ไป สิบเอ็ด จบที่ สิบเจ็ด แต่คือรอดตกชั้น
โอ้โห นัดสุดท้ายกับแคนาดานั่นแหละ ไฮไลท์เลย แพ้ไป สองสาม เซต สกอร์ก็แบบสูสีมาก ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบสาม สิบห้า
แต่เซตสี่ที่เราชนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม นั่นแหละค่ะ คือเซตตัดสินให้เรารอด ใจสู้กันมาก ๆ จริง ๆ
ใช่ใช่ แล้วที่ผมว่าน่าดีใจคือ เห็นฟอร์มดาวรุ่งหลายคนแบบวริศรา หรือดลพลขึ้นมาช่วยทีมได้ดีมากเลยนะ
ใช่ใช่ช่อง Big Champ เอฟ ซี ก็ชมเยอะเลยค่ะ ถือเป็นสัญญาณที่ดีมาก ๆ เคียงข้างรุ่นพี่อย่างพิมพิชยา ที่ก็ทำแต้มเยอะในนัดสำคัญสำคัญ
ครับ แล้วทาง Big Champ เอฟ ซี เขาวิเคราะห์ว่าไงบ้างครับ เรื่องที่เรารอดมาได้
เขามองว่าส่วนหนึ่งที่เราน่าจะรอด เพราะเกาหลีใต้เขาฟอร์มตกหนักจริง ๆ หลังยุคคิมยอนเคยองกับเพื่อนๆ เลิกเล่นไปพร้อมกัน ศักยภาพเลยอาจจะสู้ทีมอื่นยากหน่อย
อ๋อ ต่างจากไทยที่เปลี่ยนผ่านยุคเจ็ดเซียนได้ค่อนข้างดีกว่า เพราะดันเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาซ้อมมาแข่งกับรุ่นพี่ตลอด
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วโค้ชออสเองก็ให้สัมภาษณ์กับททบ ห้า นะคะ ก็ยอมรับว่าผลงาน VNL ปีนี้ห่างเป้าหมายเยอะ มีปัญหาทั้งผู้เล่นเจ็บ ฟิตไม่พอ แท็กติกยังไม่ลงตัว
อืม ก็เป็นเรื่องจริงที่ต้องยอมรับ
ค่ะ แต่โค้ชก็บอกว่าเป็นบทเรียนสำคัญที่ต้องแก้ไข โดยเฉพาะเกมรับ การรับเสิร์ฟ รับตบที่ต้องเร่งปรับปรุงเลย
พอพูดถึงเกมรับบอลแรก เกมบล็อกที่หลาย ๆ ที่ทั้งไทยรัฐสปอร์ต ทั้ง Big Champ เอฟ ซี ก็พูดถึงว่าเป็นจุดอ่อน มันยิ่งท้าทายขึ้นไปอีกไหมครับ กับการที่เราจะเป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก เราต้องเจอทีมเก่ง
แน่นอนค่ะสำคัญมาก ๆ เพราะทีมระดับโลกเขาจ้องจะโจมตีจุดอ่อนเราอยู่แล้ว เรื่องความสม่ำเสมอของฟอร์มก็ด้วย แล้วก็เรื่องสรีระที่เราเสียเปรียบทีมยุโรป อันนี้ก็เป็นความท้าทายเดิม ๆ ที่ต้องหาทางแก้
ๆ แล้วมีแนวทางแก้ยังไงบ้างครับ
ไทยรัฐสปอร์ตเขาก็เสนอหลายมุมนะคะ อย่างญี่ปุ่นปีนี้เขาก็ใช้โค้ชต่างชาติเฟอร์ฮัดออกบาส ซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยโค้ชญี่ปุ่นมาก่อน ก็ดูน่าสนใจ
อืม แต่สำหรับไทยการใช้โค้ชต่างชาติก็อาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวเยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะ หรืออีกทางก็คือพัฒนาลีกในประเทศให้แกร่งขึ้น ดึงผู้เล่นต่างชาติตัวสูงๆ มาเล่นเยอะๆ ก็อาจจะช่วยได้
ครับผมแต่ถึงจะมีความท้าทายเยอะ การที่เห็นดาวรุ่งโชว์ฟอร์มได้ดีใน VNL มันก็จุดประกายความหวังเหมือนกันนะทำให้เราอาจจะฝันถึงโอลิมปิกครั้งแรกได้จริงจังขึ้นไหมครับ
ความหวังมีเสมอค่ะ แต่อย่าลืมว่าเส้นทางไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ที่ แอล เอ มันยากขึ้นนะ
อ้าว ยากขึ้นยังไงครับ
ข้อมูลจาก Main Stand กับ True ไอ ดี บอกว่าเกณฑ์ใหม่คือ มีเจ้าภาพ ยู เอส เอ บวกกับแชมป์ทวีป ห้า ทีม แล้วก็เอาอีก สาม ทีมที่ดีที่สุดจากชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเจ็ด บวกกับอีก สาม ทีมที่อันดับโลกดีสุดที่ยังไม่ได้ตั๋ว
โห
ค่ะ เท่ากับว่าโอกาสหลักๆ ของเราอาจจะต้องคว้าแชมป์เอเชียให้ได้ ซึ่งก็มีทั้งจีนญี่ปุ่นรออยู่ หรือไม่ก็ต้องทำผลงานในชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเจ็ด ให้ดีมากๆ หรือไม่ก็ต้องพึ่งอันดับโลกสถานเดียวเลย
ฟังดูแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็น่าติดตามครับ สรุปแล้วการได้เป็นเจ้าภาพชิงแชมป์โลก การกลับมาของโค้ชออสแล้วก็พลังของนักกีฬาทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องที่ผสมผสานกันอยู่ตอนนี้ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองใหม่ ของวอลเลย์บอลไทยบนเวทีโลกได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าความท้าทายเดิมๆจะยังเป็นกำแพงที่เราต้องพยายามข้ามกันต่อไป อันนี้น่าคิดนะครับ ทั้งหมดนี้จากที่ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และขอความกรุณากดติดตาม กดไลค์ และแชร์ และส่งต่อคลิปนี้ ขอให้มีความสุข มีพลัง ยิ้มให้กับคนรอบข้าง สดชื่นในทุกวัน ขอบคุณที่ติดตาม ASEAN Comment แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ